สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวลูกปิงปองนะคะ ว่าจะมีสีอะไรบ้าง มาดูกัน สีส้ม สีฟ้า สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีขาว ค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็สีอะนะ ก็จะมารีวิว นี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่อุปกรณ์ทำดินน้ำมันนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปทำสวีทเดโคก็ได้ เดี๋ยวให้ดูหนึ่งอัน 22 บาททุกอัน เดี๋ยวแกะให้ดู มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ สามอย่างนะ ลาเท็กซ์ อันละ 15 บาท ค่ะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็บ๊ายบาย ถ้าไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษนะคะ บ๊ายบาย